วัดญาณเวศกวัน สถานะวัด วัดญาณเวศกวัน เป็นวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ตั้งอยู่เลขที่ 10 หมู่ 3 ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ชื่อ วัดญาณเวศกวันนี้ พระธรรมปิฎกได้ตั้งขึ้น โดยให้มีความหมายที่แสดงถึงหลักการแห่งการบำเพ็ญศาสนกิจของวัด ว่ามุ่งเน้นให้เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้า เพื่อเสริมสร้างความรู้ในพระธรรมวินัย และปฏิบัติให้เจริญธรรมเจริญปัญญา ตลอดจนบรรลุญาณสูงขึ้นไปตามลำดับ คำว่าญาณเวศกวันมีความหมายโดยพยัญชนะว่า ป่าที่มีเรือนแห่งความรู้ หรือป่าของผู้เข้าสู่ญาณ วัดญาณเวศกวันมีความหมายโดยประสงค์ว่า วัดที่มีป่าและเป็นที่เหมาะแก่การเข้าไปแสวงหาความรู้ เจริญธรรม เจริญปัญญา การตั้งวัด 1. ทางราชการออกหนังสืออนุญาตสร้างวัดให้แก่นายยงยุทธนปุระ เมื่อวันที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2532 2. ประกาศกระทรวงศึกษาธิการตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนา ชื่อว่า วัดญาณเวศกวัน ณ วันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2537 3. ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา วันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2542 ที่ดินที่ตั้งวัดมีเนื้อที่ 34 ไร่ 38 ตารางวา ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วัดมีที่ดินธรณีสงฆ์ที่วิเวกภาวัน อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา จำนวน 32 ไร่ 79 ตารางวา มีบันทึกของคุณหญิงกระจ่างศรี รักตกนิต เล่าถึงความเป็นมาของวัดญาณเวศกวัน จากความทรงจำของท่าน เรื่อง วัดญาณเวศกวัน ความเป็นมาเท่าที่ระลึกได้ อยู่ในภาคผนวกของหนังสือเรื่อง กว่าจะพบหลวงตาฉาย แล้วพากันไปวัดญาณเวศ ซึ่งแจกในงานอายุมงคล 101 ปีของคุณหญิง เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พ.ศ. 2558 ดังนี้ ณ โอกาสที่วัดญาณเวศกวันได้รับพระราชทานผ้าพระกฐิน ซึ่งจะได้ทอดในวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2547 โดยพลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วการเป็นผู้รับพระราชทานมานั้น พระเดชพระคุณพระพรหมคุณาภรณ์ได้ปรารภถึงการที่จะรวบรวมประวัติของวัดญาณเวศกวัน เพื่อพิมพ์ไว้เป็นอนุสรณ์และเป็นบรรณาการแก่บรรดาผู้ร่วมงานกฐินในครั้งนี้ด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เป็นห่วงแต่สุขภาพและตาของท่าน ซึ่งรับการผ่าตัดมาใหม่ๆเท่านั้น เพราะวัดญาณเวศกวันเป็นวัดเล็กค่อนข้างใหม่ต่อชุมชน ยังไม่ใครมีใครรู้จักความเป็นมาของวัดนี้มากนัก ในการนี้นอกจากพระเดชพระคุณท่านจะเขียนเองแล้ว ท่านยังมีเมตตาเปิดโอกาสให้บรรดาโยมที่เก่ามากับวัด ได้เขียนส่วนหนึ่งด้วย เป็นการฟื้นอดีต ซึ่งโยมคงจะไม่มีข้อความที่จะไปเสริมของท่านได้ แต่คงจะเป็นเมตตาธรรมของท่าน ที่จะเปิดโอกาสโปรดให้ญาติโยมได้ย้อนระลึกถึงกุศลกรรมในอดีตของตนเองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อยังให้เกิดปีติสุขแก่ตนเอง ดิฉันเป็นโยมผู้หนึ่ง ซึ่งได้รับความเมตตาในครั้งนี้ด้วย แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถจะระลึกอะไรได้มากนัก แม้จะอาศัยทั้งภาพและความจำที่เหลืออยู่บ้างก็ตาม เพราะปัจจัยหลายอย่างเป็นอุปสรรค นอกจากความเสื่อมทั่วไป อันเป็นธรรมชาติของวัยแล้ว ขณะนี้สุขภาพยังไม่คืนสู่ปกติ หลังจากป่วยมาเป็นเวลานาน ทั้งยังมีปัญหาอื่นสมทบอีกด้วย เช่น การย้ายที่อยู่เมื่อพ.ศ. 2532 มีผลกระทบมาก ข้าวของกระจัดกระจาย หายสูญไปก็มาก ตู้หนังสือบางตู้ ปรากฏว่าถูกปลวกกินทั้งตู้ ด้วยเหตุนั้น ดิฉันจึงได้จัดเอกสารส่วนของวัดที่จัดว่าสำคัญ เก็บบรรจุลงกล่องพลาสติกขนาดใหญ่ นำไปเก็บไว้ที่ท่านพระครูประหลัด ด้วยเกรงจะหนีปลวกไม่พ้น แต่ไม่ได้บันทึกว่าเอกสารอะไรบ้าง ถึงอย่างไรก็เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่า ส่วนที่ดิฉันเขียนคงจะไม่มีสาระอะไรมากนัก เพราะบันทึกของพระเดชพระคุณท่านก็ย่อมจะสมบูรณ์ที่สุดอยู่แล้ว จึงได้แต่ขอประทานอภัย ขอเขียนแต่เพียงเท่าที่ระลึกได้ จากสมองฝ่อๆของวัย 90 เท่านั้น วัดญาณเวศกวันเป็นวัดราษฎร์ขนาดเล็ก เพิ่งจะได้รับอนุญาตให้ก่อตั้งเป็นทางการ เมื่อ 19 พฤษภาคม พ.ศ.
2537 มีเนื้อที่ในขณะนั้น 11 ไร่เศษ ปัจจุบันมีประมาณ 22 ไร่ ตั้งอยู่ณตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มีพระเดชพระคุณพระพรหมคุณาภรณ์เป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำนวนไม่แน่นอน ขณะนี้มี 21 รูป เป็นพระนวกะเป็นส่วนใหญ่ เหตุเพราะยังอยู่ในพรรษา ถ้าเป็นเวลานอกพรรษา ก็จะมีพระประจำเพียงจำนวนน้อย ประมาณ 11 ถึง 12 รูปเท่านั้น วัดนี้เป็นวัดที่กำลังพัฒนา ซึ่งก็ค่อยเป็นค่อยไป ตามกำลังของญาติโยมและแรงศรัทธา เช่น ในปีนี้กำลังเริ่มก่อสร้างหอธรรม เพื่อรวบรวมผลงานของท่านไว้ณที่เดียวกัน และเพื่อสนับสนุนการค้นคว้าศึกษาธรรมของผู้สนใจ วัดญาณเวศกวัน เมื่อเทียบกับวัดทั่วๆไป นับว่าเป็นวัดที่ค่อนข้างใหม่ มีอายุเพียง 10 ปีเศษ มีประวัติความเป็นมาอันควรบันทึกไว้ดังนี้ เมื่อพูดถึงกำเนิดของวัดญาณเวศกวัน ก็เว้นที่จะพูดถึงวัดพระพิเรน ซึ่งเป็นต้นกำเนิดให้เกิดวัดญาณเวศกวันเสียไม่ได้ วัดพระพิเรนเป็นวัดเก่าแก่ ตั้งอยู่ในใจกลางของเมืองหลวง ในย่านธุรกิจ ฉะนั้นจึงมีชุมชนในละแวกนั้นมาใช้บริการของวัดมากมาย จนเกินความพอเหมาะพอดีของวัดที่จะรับได้ แต่โดยความเป็นวัดซึ่งมีหน้าที่จะต้องให้การสงเคราะห์แก่ชุมชนด้วยความเมตตา จึงทำให้บรรยากาศของวัดเต็มไปด้วยปัญหานานาประการ เริ่มตั้งแต่อาณาบริเวณของวัด ซึ่งมีเนื้อที่จำกัดขยายไม่ออก เนื่องจากมีอาคารร้านค้าตั้งประชิดอยู่ทุกด้าน เว้นไว้แต่ด้านซึ่งมีที่จำเพาะประตูวัดเท่านั้น ภายในวัดก็แออัดไปด้วยอาคารโรงเรือนเต็มพื้นที่ อาทิ โบสถ์ วิหาร โรงธรรม โรงพิธี กุฏิพระ และอาคารจำเป็นสำหรับพระ บรรยากาศภายในวัดเต็มไปด้วยมลภาวะที่เป็นปัญหาต่อสุขภาพของผู้พำนักอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาตั้งแต่บ่ายไปจนถึงกลางคืน อันเป็นช่วงเวลาที่เขาจัดงานพิธีต่างๆ ความแออัดก็ยิ่งทวีมากขึ้น ทั้งคนที่มาใช้บริการ ทั้งรถรา ทั้งเสียงจากพิธีกรรมต่างๆ ของแต่ละศาลา ซึ่งต่างคนต่างมุ่งในกิจของตน ทำให้บรรยากาศทั่วไปเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เซ็งแซ่ นอกจากนั้นแล้ว สิ่งที่เป็นปัญหาซ้ำเติมในการทำลายสุขภาพของพระเดชพระคุณโดยตรง ก็คือบรรยากาศของกุฏิที่พักของท่านเอง แม้จะเป็นตึกสองชั้นขนาดไม่เล็ก แต่บรรยากาศรอบๆก็ไม่น่าอยู่เสียแล้ว กุฏินี้ตั้งอยู่ด้านหลังสุดติดกำแพงวัด ชั้นล่างเป็นที่พักอาศัยของลูกศิษย์ ด้านบนเป็นที่พำนักของท่าน ด้านหน้าเป็นทางผ่านไปยังกุฏิอื่นๆ ด้านขวาเป็นห้องสุขาแถว ซึ่งมีด้านหลังชิดกำแพงวัด นอกกำแพงมีถนนซอยเล็กๆ เป็นทางไปมาหน้าตึกแถวสองชั้น ยาวตลอดแนวซอย ส่วนหนึ่งของตึกแถวนี้เป็นที่ตั้งของร้านทำทอง ซึ่งมีหน้าต่างตรงกับหน้าต่างของท่านพอดี การทำทองของเขาในเวลากลางคืน ทำกันจนดึก เวลาทำทอง เขาจะนั่งทำตรงหน้าต่าง ซึ่งตรงกับหน้าต่างของท่าน เพื่อระบายกลิ่นควันให้ออกข้างนอกทางเดียว เวลาทำทอง เขาจะให้เครื่องเป่าพ่นไฟในการหลอมละลาย ใช้น้ำประสานทองเป็นเครื่องประสาน ฉะนั้นเวลาทำงาน ไอน้ำประสานทองก็จะพุ่งกระจายตรงมายังหน้าต่างของท่านที่อยู่ตรงกันข้าม ฟุ้งกระจายมาอย่างแรง ทำให้ท่านทำงานก็ไม่ได้ จำวัดก็ไม่ได้ ต้องลุกหนีออกจากห้องมาเดินที่ระเบียงข้างหน้า เพียงแต่ให้กลิ่นไอเบาบางลงบ้างเท่านั้น การเป็นอยู่อย่างนี้มาตลอดเวลานับสิบสิบปีที่ท่านพำนักที่นี่ ไอน้ำประสานทองนี้เป็นอันตรายต่อปอดมาก ท่านมีอาการหายใจสั้นๆ อึดอัดอยู่เป็นประจำ และทวียิ่งขึ้นทุกวัน มีผู้เล่าว่าเคยมีผู้ศรัทธาบางท่านจะไปขอให้ร้านทำทองย้ายที่ แต่ท่านก็บอกว่าอย่าไปรบกวนอาชีพของเขาเลย ก็เลยจบอยู่เท่านั้น ส่วนอาการป่วยของท่าน เดิมก็คิดว่าเป็นโรคภูมิแพ้ แก้ไม่หาย การหายใจไม่เต็มปอด เป็นปัญหามากขึ้นมากขึ้น พวกเราญาติโยมพากันวิตก พยายามหาที่พำนักข้างนอก เพื่อขอให้ท่านย้ายออกไป แต่ก็หาที่เหมาะไม่ได้สักทีพอมีโอกาสว่างก็ออกไปดูตามวัดร้างๆ ซึ่งมีมากด้วยกัน ไปกันทั้งทางบก ทางเรือ ก็ไม่ได้ที่เหมาะใจ เจ้าอาวาสบางวัดในกรุงเทพมหานครได้ทราบเรื่อง ก็ยินดีที่จะจัดหาที่ถวายนิมนต์ท่านไปอยู่ด้วย แต่ปกติท่านไม่ชอบรบกวนใครๆอยู่แล้ว ก็ได้แต่อนุโมทนาขอบคุณไป ระหว่างนี้อาการของท่านก็มากขึ้นทุกที ความทราบถึงนายแพทย์โรจน์สุวรรณสุทธิ แห่งโรงพยาบาลสิริราช ผู้ที่ศรัทธาและเคารพท่านมาก โดยคุณหญิงอุบลหุวนันท์เป็นผู้ไปปรารภให้ฟัง คุณหมอโรจน์ตกใจมาก เขียนจดหมายด่วนมาถวายท่าน อธิบายว่าการสูดไอน้ำประสานทองเข้าไปบ่อยๆ จะทำให้ปอดเกิดพังผืดยึด และมีอาการหายใจไม่เต็มปอด เป็นอันตรายมาก จึงขอให้ท่านรีบย้ายออกจากวัดทันที ให้รู้สึกเหมือนไฟไหม้บ้าน เพราะเมื่อเป็นแล้วยากแก่การรักษา ให้ท่านรีบย้ายออกโดยเร็วที่สุด ญาติโยมได้ทราบความก็พากันวิตก จะต้องเร่งไปหาที่พักชั่วคราวถวายก่อน แต่ต้องเป็นที่เหมาะสำหรับสงฆ์ คือไม่ขัดต่อพระวินัย ขณะยังหาไม่ได้ ก็อาราธนาท่านให้เป็นคนไข้ไปพลางก่อน พักในโรงพยาบาลชั่วคราว ต่อมาไม่นานนัก คุณพนิตา อังจันเพ็ญได้มากราบเรียนพระเดชพระคุณท่านว่า คุณยงยุทธธนปุระ พร้อมด้วยคุณชุติมาภรรยา มีศรัทธาจะถวายที่ดิน 25 ไร่ ที่เป็นมรดกจากคุณพ่อคุณยงยุทธ ที่ตำบลวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พวกเราดีใจกันมาก ไกลหน่อยก็ไม่ว่า พากันไปดู แต่ได้พบปัญหาหลายอย่าง ที่สำคัญที่สุดคือดินเปรี้ยว น้ำเปรี้ยว ปลูกต้นไม้ไม่ขึ้น คณะศิษย์ได้พยายามอย่างมากที่จะช่วยกันแก้ปัญหาข้อนี้ ได้เชิญอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางปฐพีวิทยา จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มาปรึกษาหาทางแก้ไข อาจารย์คณะนั้นก็เสนอวิธีแก้ให้ แต่ก็ยากต้องลงทุนลงแรงมาก เป็นภาระใหญ่ที่ไม่คุ้มค่า ครั้นเมื่อพิจารณาทางด้านภาวะแวดล้อม ก็พบว่าทางด้านฟาร์มข้างเคียงเขาเลี้ยงไก่เป็นฟาร์มใหญ่ มีไก่จำนวนนับหมื่น มีการฉีดยาพ่นยา ฟุ้งไปไกล และเมื่อถึงฤดูที่มีลมผ่านมา ก็มีกลิ่นเหม็นโชยมาด้วย แม้กระนั้นท่านก็ยังไม่ปฏิเสธเสียทีเดียว ด้วยเห็นว่าเจ้าของเขามีศรัทธามาก เขาอุตส่าห์ปลูกเรือนชั่วคราวด้วยไม้ไผ่ ให้ท่านทดลองไปอยู่ ท่านก็เมตตาฉลองศรัทธาถึง2 ครั้ง กลับมาก็อาพาธทั้ง2 ครั้ง ท่านจึงจำต้องปฏิเสธไปอย่างเกรงใจ ต่อมาไม่นานนัก คุณหมอกาญจนาเกตสะอาด ศรัทธาเก่าของท่าน มากราบเรียนว่า มีเพื่อนของเพื่อนเขาปลูกศาลาใหญ่ไว้ กลางสระน้ำในที่แปลงใหญ่ของเขา ที่ตำบลลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ไม่มีใครใช้ประโยชน์เลย ทิ้งว่างไว้เฉยๆ หากท่านจะใช้เป็นที่พักชั่วคราวได้ เจ้าของเขาจะยินดีมาก ก็พากันไปดู เห็นว่าพอจะใช้ได้ เพราะในขณะนั้นมีพระสงฆ์ในคณะของท่านเพียง2 องค์เท่านั้น คือพระครูประหลัดปิฎกวัด ในวงเล็บปัจจุบัน ศิษย์ของท่าน และพระครูสังฆรักษ์ ในวงเล็บ ฉาย ซึ่งรักเคารพท่านมาก ติดตามมาจากวัดพระพิเรนด้วยกัน ที่ศาลากลางสระนี้ก็เหมือนกัน ท่านก็ไม่ได้รับเสียทันที เพราะพระเดชพระคุณท่านเป็นผู้ที่ละเอียดรอบคอบมาก ไม่ตัดสินอะไรง่ายๆ จึงตกลงว่าท่านและคณะจะทดลองพักดูก่อนระยะหนึ่ง ครั้นรู้สึกว่าพอจะอยู่ได้ ท่านจึงรับอาราธนา ผู้เป็นเจ้าของศาลาดังกล่าว คือคุณบุญเจิดหลิมสุนทร ผู้ซึ่งต่อมาได้มาเป็นศรัทธาใหญ่ของท่าน มีผลให้เกิดสถานพำนักสงฆ์สายใจธรรม เป็นอนุสรณ์ถึงคุณสายใจหลิมสุนทร ภรรยาของท่าน ผู้ถึงแก่กรรมไปด้วยโรคมะเร็ง และเป็นผู้ที่มีศรัทธาอย่างสูงในพระเดชพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ในระหว่างที่เธอมีชีวิตอยู่ ได้เป็นผู้ที่ดูแลเอาใจใส่การเป็นอยู่ของท่าน และคณะของพระเดชพระคุณอย่างดีที่สุด มีความตั้งใจฟังธรรม และปฏิบัติธรรม ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระเดชพระคุณอย่างสูง ทั้งสามีภรรยาเจ้าของศาลา ยิ่งนานวันยิ่งเพิ่มความเลื่อมใสศรัทธามากขึ้นมากขึ้น เอาใจใส่ดูแลการเป็นอยู่ของท่านอย่างดีที่สุด แม้บ้านที่เธอพำนักจะอยู่ห่างไกลจากศาลากลางสระสักเพียงใด แต่ทั้งครอบครัวก็หาเวลามาดูแลการเป็นอยู่ของท่านไม่เว้นแต่ละวัน พยายามปรับปรุงสถานที่พำนักให้สัปปายะมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อตรงโน้นสร้างตรงนี้ พยายามถวายความสะดวกสบายทั้งสวยงามให้มากยิ่งขึ้น ดูแลให้ความสะดวกสบายแก่ทุกคน แม้แต่ญาติโยมที่มากราบนมัสการที่เยี่ยมท่าน ท่านและคณะพักอยู่ที่นี่อย่างสะดวกสบายค่อนข้างนานถึง3 พรรษา ในระหว่างนี้ญาติโยมก็ยังไม่ได้หยุดที่จะเสาะหาที่ดินสร้างวัดถาวรอยู่เรื่อยๆ ครั้นต่อมาในปีพ.ศ. 2531 คุณหมอกาญจนาได้ทราบข่าวว่าบริษัทไทยประกันชีวิตมีที่ดินทิ้งว่างเปล่าอยู่แปลงหนึ่งบนถนนข้างพุทธมณฑลสายขอ มีเนื้อที่ราว 11 ไร่เศษ เตรียมไว้จะสร้างตึกสัมมนาคาร 4 ชั้น เพื่อใช้เป็นที่สัมมนา แต่ติดขัดด้วยทางพุทธมณฑลไม่อนุญาตให้สร้างตึกสูงเกิน 15 เมตร โครงการนั้นจึงเป็นอันระงับไป ที่ดินแปลงนี้ทั้งๆที่ถมแต่งเตรียมการไว้แล้ว ก็เลยทิ้งไปเฉยๆ เราไปดูกันแล้ว เห็นว่าเป็นที่สัปปายะมาก ลักษณะทั่วไปของที่ดินแถบนั้น เป็นสวน สงบ ร่มรื่น มีบ้านเรือนตั้งอยู่ห่างๆกัน มีผู้อยู่อาศัยไม่มาก รถราก็ไม่ค่อยผ่านไปมามากนัก ทั้งปากซอยก็ยังมีป้อมยามรักษาการของพุทธมณฑลดูแลการเข้าออกของผู้คนและยวดยานอยู่เป็นประจำอีกด้วย ทั้งสัปปายะ ทั้งปลอดภัย จึงเป็นที่ถูกใจของทุกคนอย่างมาก พอดีกับทางคุณยงยุทธก็ขายที่ดินที่วังน้อยได้ ที่ดินส่วนที่เคยถวายนั้น ขายได้5 ล้าน พอดีที่กำลังต้องการเป็นทุนในการซื้อที่ดินแปลงนี้ เราตกลงกันในราคา 5,800,000 เศษเท่าไรดิฉันจำไม่ได้ จำได้แต่ว่าอาจารย์ลดารัตกสิกร เซ็นเช็คจ่ายจำนวนที่ขาดให้ทันที อันที่จริงเจ้าของเขาเรียกแพงกว่านี้มาก แต่อาศัยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและคำวิงวอนจากศรัทธาหลายสาย เขาจึงตกลงขายให้ในราคาดังกล่าว ญาติโยมทุกคนที่เกี่ยวข้องพากันดีใจ ชวนกันติดตามท่านไปดูที่แปลงใหญ่ เห็นมีการขุดสระถมดินไว้ดีแล้ว มีต้นไม้ประเภทขึ้นเอง เช่นต้นมะขามเทศ กระถิน ขึ้นสูงระเกะระกะทั่วไปในระหว่างพงหญ้าขึ้นสูง แต่ก็สัมผัสได้ถึงความสงบที่ซ่อนอยู่ภายใน คุณยงยุทธนปุระ ในฐานะที่เป็นสถาปนิก ได้ขออาสาวางแผนผังการก่อสร้าง จัดแบ่งเขตที่ควรสำหรับวัด ให้พอเหมาะพอดีกับที่ดินที่มีอยู่ แต่ต่อมาเมื่ออาณาเขตของวัดขยายออกมากขึ้นมากขึ้น แผนผังที่วางไว้เดิมจำต้องเปลี่ยนไปดังที่ปรากฏในปัจจุบัน จังหวะนั้นช่างพอเหมาะพอดีที่ดิฉันจะได้มีโอกาสร่วมทำบุญ เนื่องจากความจำเป็นที่จะต้องย้ายที่อยู่หนีความอัดแอของสุขุมวิท ในที่ดินมีบ้านอยู่3หลัง เป็นตึก1หลัง อีก2หลังเป็นบ้านไม้ ทุกหลังจะต้องรื้อออก ก็ดีแล้วจะได้นำไม้มาใช้ประโยชน์ข้างหน้า เพราะขณะนั้นไม้หายากและแพงมาก ทั้งหาที่แก่แกร่งไม่ค่อยได้ ไม้จากบ้านทั้ง3หลังจึงเป็นประโยชน์มาก เรือนไม้หลังใหญ่เป็นไม้ที่ดีมาก คุณพ่อดิฉันสั่งล่องลงมาเองจากจังหวัดบุรีรัมย์ มีเสาไม้เต็งรังต้นโตๆได้นำมาใช้เป็นสะพานข้ามคูคลองในวัด ไม้ดีๆส่วนมากคัดมาใช้ที่วัด พื้นไม้สัก ไม้แดง กะไว้สำหรับพื้นกุฏิทั้งสอง คุณหมอจรูนขอถวายค่าสร้างกุฏิทั้งหมด คุณยงยุทธเป็นผู้รับผิดชอบในการก่อสร้างกุฏิ ไม้ที่เหลือก็ได้นำมาใช้ทำอุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆ เช่นเตียง ตั่ง โต๊ะ บังเอิญอีกที่ขณะนั้นดิฉันมีคนสวนซึ่งมีฝีมือทางช่างไม้อยู่ด้วย จึงทำได้ทุกอย่างที่ต้องการ ดิฉันเองก็รู้สึกเป็นสุข เพลิดเพลินไปกับงานเล็กๆน้อยๆนี้ คนสวนนี้รับใช้อยู่7 ปี ได้ทำงานไม้ถวายวัดไว้มาก ก่อนจะลาออกไป จึงขอโอกาสนี้อนุโมทนากับเขา เมื่อกุฏิขึ้นแล้ว การก่อสร้างอื่นๆ ก็ค่อยๆตามมาตามลำดับความจำเป็น เช่น โรงครัว ห้องสุขา หอระฆัง ศาลาสวดมนต์ กำแพง หอฉัน ห้องพักญาติโยม กุฏิใหญ่ โบสถ์ และหอธรรมที่กำลังจะเริ่มขึ้น ทั้งอาณาบริเวณวัดก็ขยายออกไปเรื่อยๆ ตามเหตุการณ์และความจำเป็น กลายเป็นวัดญาณเวศกวันที่สงบร่มรื่นและงดงาม ท่ามกลางไม้ดอกไม้ใบ ไม้ยืนต้น ที่ยังคงความเป็นธรรมชาติ ดังเช่นที่ปรากฏในปัจจุบัน พระประธานในโบสถ์มีพระนามว่า พระพุทธประธานญาณเวศกวโนดม หน้าตักกว้าง 59 นิ้ว ทำพิธีเททองที่โรงหล่อพระพุทธปฏิมาพรเลิศ กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2541 แล้วนำเข้าประดิษฐานในอุโบสถเมื่อวันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2542 ปิดทองเสร็จและสมโภชในมงคลวานอายุครบ 5 รอบของพระธรรมปิฎก ปอ.ประยุตโต เมื่อวันที่ 12 17 มกราคม พ.ศ. 2542 รวมค่าดำเนินการส่วนองค์พระพุทธประธานญาณเวศกวโนดม 190,000 บาท และค่าทำฐานชุกชีอีก 139,000 บาท ได้ดำเนินการก่อสร้างอุโบสถเสร็จเรียบร้อยในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2541 ด้วยทุนทรัพย์ 16 ล้านบาทเศษ ครั้นถึงวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2543 พระการกสงฆ์ 109 รูปได้ประกอบสังฆกรรมถอนสีมา ต่อมาวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2544 พระการกสงฆ์ 45 รูป ประกอบสังฆกรรมสมมติสีมา ทำให้วัดญาณเวศกวันมีพัทธสีมาที่พระสงฆ์จะประกอบสังฆกรรมตามพุทธบัญญัติได้โดยสมบูรณ์ รายนามเจ้าอาวาส รูปที่ 1 สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ประยุตโต ตั้งแต่พ.ศ. 2537 ถึงปัจจุบัน ศาสนกิจ วัดญาณเวศกวัน มุ่งให้พระสงฆ์บำเพ็ญศาสนกิจตามหลักการของพระพุทธศาสนา คือเล่าเรียนปริยัติ ศึกษาปฏิบัติ เผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้ปัญญานำประชาชนเข้าสู่ธรรม นอกจากกิจวัตรทั่วไปแล้ว ได้เน้นการฝึกอบรม โดยเฉพาะมีการเปิดสอนนวกภูมิเป็นประจำทุกปี และทุกคราวที่มีผู้อุปสมบทใหม่ ในด้านการเผยแผ่ธรรม นอกจากการสนทนา เทศนา บรรยายธรรม ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และโอกาสอันสมควรแล้ว ได้มีผู้ขอคำบรรยายธรรม และขอนำธรรมกถาไปพิมพ์เผยแพร่จำนวนมาก โดยไม่มีค่าลิขสิทธิ์ และทางวัดก็ได้จัดทำเทป ซีดี และพิมพ์หนังสือแจกให้เปล่า เป็นธรรมทานที่วัดเองด้วยเป็นประจำ ส่วนทางด้านบุญกิริยาทั่วๆไป มีผู้ศรัทธาบำเพ็ญกุศล และทำนุบำรุงวัดประมาณ 450 ครอบครัว หรือประมาณ 1,500 คน และมีประชาชนจากที่ทั่วไป ทั้งใกล้และไกล จรมาทำบุญ ทั้งรายบุคคลและเป็นกลุ่มเป็นคณะอยู่เนืองๆ